สวัสดีครับ พบกับผมธามเมอร์กับช่อง TIME กระแส สวัสดีชาวด้อมเข้มหัสวีร์ทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ พอดีว่า คลิปนี้เป็นคลิปด่วนมากเลยจริงๆนะครับ เพราะว่าผมต้อง TIME กระแสพี่เข้มหัสวีร์ซะหน่อยครับ นานๆที่เขาจะเข้ามาทวิตนะครับ แล้ววันนี้มาทวิตแบบแปลกมากจริงๆนะครับ มาทวิตด้วยข้อความว่าอย่าบอกใครนะ แล้วก็แฮชแท็กเข้มหัสวีร์เรียกได้ว่าเนี่ยครับอย่าง KM Statistic นะครับ บอกว่าไม่บอกใครเลยจริงๆ แต่ว่ามาแค่ 15 นาทีขึ้นเทรนไปแล้วอะ ซึ่ง แฮชแท็ก เข้มหัสวีร์ ตอนนี้อยู่ที่ 23,400 ทวิตไปแล้ว และล่าสุดนะครับที่ผมเข้าไป รับชมเมื่อสักครู่นะครับ ตอน 4 ทุ่มครึ่งที่ผมอัดเทปนี้นะครับ แฮชแท็กเข้มหัสวีร์พุ่งทะยานไปกว่า 30,000 ทวิตกันแล้ว <laughs> เรียกได้ว่ามาทวิตเดียวนะครับ เห็นไหมครับ มีคนแบบกดหัวใจรัวๆมีคนกดรีทวิตแบบแรนดอมกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งณเวลา 4 ทุ่มครึ่งมีคนกดไปแล้ว 636 รีทวิต มีคนพูดคุยกันถึง 157 ทวิตและคำพูด และมีคนกดหัวใจให้รัวๆถึง 1,199 ดวงไปแล้วนะครับ มาดูกันดีกว่าครับว่ามีใครพูดถึงอะไรเกี่ยวกับ ทวิตของพี่เข้มกันบ้าง คุณน้ำทิพย์นะครับบอกว่าตอนนี้ดีดยิ่งกว่าม้าอีกแม่เอ้ย คุณพีเคบอกว่าจุจุไม่บอกครับว่าแต่บอกใครเหรอคิดถึงนะครับเข้มหัสวีร์ปลอไลฟ์ให้แม่แม่เห็นหน้าหล่อๆหน่อยได้ไหมครับ เข้มมุก Official นะครับคิดถึงครับคิดถึง คุณเจียมจิตนะครับบอกว่าไม่บอกใครลูกเป็นความลับเนาะรู้กันแค่แม่ๆในด้อมแพนด้าเท่านั้นละเอง <laughs> เข้ม Statistic ไม่บอกใครครับอิอิรัก <laughs> คุณสโนโรสนะครับไม่บอกหรอกเพราะทุกคนพุ่งมาที่เดียวกันหมดอะตอนนี้ คุณเปิ้ลปินนะครับบอกว่าความลับห้ามบอกนะชายสั่งไว้ <laughs> นี่ก็ว่าจะไม่มโนแล้วนะแม่จะไม่บอกเทรนเนอร์ส่วนตัวของลูกว่าลูกเจริญอาหารแค่ไหน คุณรักนะคะได้ทวิตว่าอะไรยังไงลูกคิดถึงนะครับนึกว่าจะต้องไปแจ้งความคนหายที่ฝ่ายความมั่นคงแล้วครับ คุณบานาน่านะครับความลับฝุดๆคุณซันนี่นะครับไม่บอกครับชัวร์1,000,000% up to MT นะครับไม่บอกไม่บอกพูดมาเลยว่าแต่เธออย่าลืมทากันแดดด้วยนะไปทะเลแดดกำลังแรงเลย คุณ KM นะครับบอกว่าเกียมไม่ไหวรอแล้วนะ คุณเรือพายบอกแม่ไม่บอกใครนอกจากมอดอคุณเปรี้ยวนะครับได้บอกว่าจ้าไม่มีใครรู้เลยลูกคุณชมชันบอกว่าว้าวชายมาไม่บอกใครนี่รอทั้งวันอ่ะพอพลาดนิดเดียวชายมาซะงั้นอ่ะคิดถึงมาก คุณแองเจลนะครับบอกว่านางมาแล้วเฮ้ยมาช้าตลอดปากก็บอกว่ารักว่ารักเม้นให้เข้มหัสวีเห็นเลย คุณกุ๊บกิ๊บบอกว่าไม่บอกไม่บอกแต่ขอบอกคำเดียวว่าคิดถึงหัสวีนะ ดีใจจังมาแล้วหลังจากหายไปนานคิดถึงคิดถึง <laughs> คุณปานินแอนเจเจโฉมนะครับได้ทวิตว่าแม่ไม่ได้บอกเลยว่าชายไปกระบี่นะครับ คุณเคเรดี้นะครับไม่บอกครับคิดถึงมากอันนี้ก็เป็นข้อความคร่าวๆนะครับที่ มี ชาวด้อมเข้มหัสวีนะครับและแม่ๆนะครับได้มาคอมเมนต์ใต้ทวิตของพี่หัสวีเรานะครับและตอนนี้ก็อย่าบอกใครนะครับว่าพี่เข้มหัสวีเราอยู่ไหนไม่มีใครรู้จริงๆเลยครับ ถ้าเกิดใครถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็สามารถกดปุ่มติดตามพร้อมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในทุกๆคลิปของช่อง TIME กระแสกันได้นะครับคลิปนี้จะไม่พูดอะไรเยอะนะครับเพราะว่าชายหัสวีเราก็ได้ทวิตบอกว่าอย่าบอกใครนะ ว่าแต่อย่าบอกอะไรอ่ะ <laughs> แล้วก็อย่าบอกใครอ่ะ